ที่ร้านเขาชื่อจางล่าเมี่ยนเพราะว่าจางมาจากตระกูลจางของเขานั่นเองค่ะ ส่วนล่าเมี่ยนก็คือบะหมี่นั่งเย็นสบายกับบรรยากาศดีมาก นี่นะคะเป็นจางล่าเมี่ยนเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาทบะหมี่แล้วก็หมูตุ๋นนะคะ แล้วก็มีซอสลาเจียว โดยต้องเลือกความเผ็ดด้วย แล้วก็จะมีเมนูเกาเหลาด้วยนะคะ ก็จะเป็นเกาเหลาเนื้อเกาเหลาหมูนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท แล้วก็ยังมีนี่เป็นหม้อไฟด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นข้าวก็จะมีเป็นกะเพราเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นเมนูจางล่าเมี่ยน เส้นบะหมี่เด้ง หมูเขาตุ๋นเปื่อยมาก เขาไม่ได้มีแค่บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะคะ เขามีข้าวด้วย ที่เราสั่งมาเป็นข้าวกะเพราหมูตุ๋น นี่นี่นี่ชิ้นนี้เลย เห็นไหมแทแดนสวัสดีค่ะ Alice Lock Pao พาทุกคนมาที่ร้านเด็ดในวันนี้คือร้านจางล่าเมี่ยนนะคะ อยู่จุฬาซอย สิบสอง นะคะ เดี๋ยว Alice Lock Pao จะพาไปดูหน้าร้านนะคะ ว่าขายอะไรหูกระทะใหญ่มากแถแดนแถแดนโอ้นี่ค่ะ เป็นกระทะเนื้อกับกระทะหมูค่ะ ใหญ่มาก ตุ๋นอยู่นี่กลิ่นหอมมากๆเลย เดี๋ยวพาเข้าไปดูที่ในร้านกันนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห นี่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ มีเครื่องใน แล้วก็มีเอ็น แล้วก็มีเป็นเนื้อตุ๋น จะมีเป็นทั้งเกาเหลา แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นชาม ขนาดปกติของทางร้านนะคะ เริ่มต้น เจ็ดสิบ บาท แต่ถ้าใครชอบเครื่องในอะไรสามารถแอดเพิ่มได้เลยนะคะ นี่เส้นเป็นไงล่ะ เด้ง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 อ่าร้อนมากและหอมมาก เขาจะขายเมนูก็คือก๋วยเตี๋ยวและข้าว ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีเส้นหมี่ เส้นเล็ก เส้นบะหมี่ เส้นมาม่านะคะ และสูตรเฉพาะของทางร้านที่มีมากว่า ยี่สิบ ปี ก็คือเขาจะใส่พริกล่าเจี้ยวนะคะ เป็นพริกที่นำเข้ามาจากจีนมีที่ร้านเขาร้านเดียวในประเทศไทยเลย และรสชาติก็เป็น signature มากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเมนูที่ร้านแล้วก็เราไปสั่งทานดูนะคะ ว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่า ตอนนี้เราได้โต๊ะแล้วนะคะ อยู่ในห้องแอร์ด้วย แล้วก็มีด้านนอกเป็น outdoor เราเลือกห้องแอร์ นั่งเย็นสบายกับบรรยากาศดีมาก มาดูเมนูที่ร้านกันนะคะ ที่ร้านเขาชื่อจางล่าเมี่ยนเพราะว่าจางมาจากตระกูลจางของเขานั่นเองค่ะ ส่วนล่าเมี่ยนก็คือบะหมี่ มาดูเมนูแรก signature นี่นะคะ เป็นจางล่าเมี่ยน เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาท ก็จะแบ่งเป็นเนื้อกับหมู เลือกเอาว่าจะเอาหมูหรือเนื้อนะคะ เขาแยกกระทะนะคะ จะมีบะหมี่แล้วก็หมูตุ๋นนะคะ แล้วก็มีซอสลาเจียว โดยต้องเลือกความเผ็ดด้วย และก็ถ้าใครอยากจะแอดเพิ่มนะคะ ก็จะมีเป็นลูกชิ้นเครื่องในนะคะ หมูนุ่มหมูสไลด์นะคะ แล้วก็แก้มหมูด้วยค่ะ ยังมีไส้และเอ็นหมูด้วยค่ะ หรือถ้าเนื้อก็มีอีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมีเมนูเกาเหลาด้วยนะคะ ก็จะเป็นเกาเหลาเนื้อเกาเหลาหมูนะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท คุ้มมากเลย แล้วก็ยังมีนี่เป็นหม้อไฟด้วย หม้อไฟก็มาหลายคนทานได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เป็นข้าวก็จะมีเป็นกะเพรา กะเพราก็จะเริ่มต้นที่ แปดสิบบาทนะคะ มีเป็นเนื้อแล้วก็มีเป็นหมูด้วย เมนูที่วันนี้เราจะสั่งมาลองทานกันนะคะ ก็จะสั่งเป็นเมนูเส้นและข้าว ข้าวเราสั่งเป็นเมนูกะเพราหมูตุ๋นล่าเมี่ยน แล้วก็บะหมี่ signature นะคะ สั่งเป็นเส้นบะหมี่ แล้วก็ของน้องอารีสเรา add ลูกชิ้นหมูค่ะ เพิ่มอีก สามสิบบาท นี่มาแล้ว อันนี้เป็นเมนูจางล่าเมี่ยน อันนี้เป็นพริกล่าเจี้ยนนะคะ เป็นสูตรเด็ดของทางร้าน มีเส้นบะหมี่ แล้วก็มีหมูตุ๋น แล้วก็มีพริกล่าเจี้ยนนะคะ เลือกความเผ็ดระดับสาม เดี๋ยวจะชิมดูก่อนเลยนะคะ นี่เส้นเด้งเด้ง อืม อุ้ย น้ำซุปร้อนๆ กลิ่นหอมๆมากๆเลยค่ะ รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงขายดีและเป็นร้านลับรสชาติที่ไม่เหมือนใคร เส้นบะหมี่เด้ง หมูเขาตุ๋นเปื่อยมาก รสชาติน้ำซุปกลมกล่อมผสมกับซอสพริกได้แซ่บ เป็นสูตรของตระกูลเขานะคะ รสชาติคือดีมาก ต้องมาชิมว่าเป็นยังไง นี่นะคะ ซุปเขาจะสีแบบนี้เลย เผ็ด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  แต่อร่อย อยากซื้อพริกล่าเจี้ยวกลับบ้านดีจริงๆค่ะ ทำให้อร่อย เป็นสูตรลับของร้าน ถ้าใครทานเผ็ดไม่เก่งแนะนำให้เลือกระดับสาม แต่ถ้าใครชอบแซ่บห้าไปเลยค่ะ อันนี้แอบไป จิกลูกชิ้นลูกสาวมานะคะ ของลูกสาวแอดลูกชิ้นด้วย แงบ อืม ลูกชิ้นหมูก็อร่อยค่ะ ลูกชิ้นหมูหมูเยอะดีนะคะ หมูล้วน ลูกชิ้นหมูนุ่มๆ แต่ที่นุ่มกว่านั้นก็คือหมูตุ๋นของเขานี่แหละค่ะ เลิฟมาก เขาไม่ได้มีแค่บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะคะ เขามีข้าวด้วย ที่เราสั่งมาเป็นข้าวกะเพราหมูตุ๋นล่าเมี่ยนค่ะ นี่นี่นี่ชิ้นนี้เลย เห็นไหมนุ่มๆเอ็นด้วยหมูตุ๋น อย่างใหญ่เลยค่ะ แล้วเขาใส่พริกล่าเมี่ยนลงไปด้วยไง อ๋อขอโทษ พริกล่าเจี้ยว ไม่ใช่พริกล่าเมี่ยน หมูตุ๋นเปื่อยละลายในปากเลยค่ะ ความรู้สึกต่างกับกะเพราหมูตุ๋นร้านอื่น หมูตุ๋นเขาชิ้นใหญ่แล้วก็นุ่มมีเอ็นแทรก จะหอมพริกล่าเจี้ยว แล้วก็จะออกมันๆ เหมือนสไตล์คนจีนเลย ร้านนี้นะคะ ก็จะเหมือนเรามานั่งทานอาหารประเทศจีนเลยทีเดียว รสชาติก็จะเหมือนจีนเลย แต่มีความเผ็ดแบบสไตล์ไทย ช่างลงตัวมากๆ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่าพริกล่าเจี้ยวรสชาติยังไงต้องลองมาชิมกันดูนะคะ ไปแอบถามอาม่าไปให้อาม่ารีวิวว่ารสชาติเป็นไงเผ็ดไหมอาม่ากินได้นะ เมื่อกี้ใส่พริกไปให้อาม่าหมดถ้วยเลย วันนี้มาประทับใจค่ะ อร่อย เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะ ตอนนี้อิ่มแล้วค่ะ อิ่มไหมคะลูก อิ่มแล้วแล้วอลิสก็ง่วงแล้ว หมดเกลี้ยงเลยนะคะ หลักฐานความอร่อย เกลี้ยงไม่เหลือสักหยด เดี๋ยวเราไปชำระเงินหน้าร้านนะคะ ไปค่ะ ต้องจ่ายเงินหน้าร้านนะ นี่นะคะ เราเช็คบิลเสร็จแล้วราคาดีนะคะ เราสั่งไปทั้งหมด สาม อย่างนะคะ แล้วก็น้ำดื่มด้วยทั้งหมดราคาเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ว้าวว้าวว้าววันนี้นะคะ Alice Lock Pao พาทุกคนมาทานบะหมี่ที่ร้านจางล่าเมี่ยนนะคะ ฝากทุกคนกดติดตาม Alice Lock Pao ตอนนี้ด้วยนะคะ ร้านนี้นะคะเป็นบะหมี่เผ็ดรสเด็ดค่ะ อย่าลืมตาม Alice Lock Pao มาชิมกันนะคะ วันนี้ Alice Lock Pao ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยค่ะเลย
อย่าลืมกดติดตามให้นะคะแล้วเป็นกำลังใจที่อยู่ไปนะ